บทที่เจ็ด บทที่เจ็ด บอโอทอบท ทออีทีไม้เอกที่ บทที่ เจ็ด ชูใจ กำมือ ชูใจ กำ อะไร ใน มือ มานี ขอ ดู มือ ชูใจ มี อะไร ใน มือ ชูใจ ชูใจ แบ มือ มานี แล ดู มือ ชูใจ ชูใจ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ กำ กออำกำ มือ มออือมือ ชูใจ ชออูชู จอไอใจ กำ กออำกำ อะไร ออะอะ รอไอไร อะไร ใน นอไอใน มือ มออือมือ มานี มออามา นออีนี มานี ขอ ขออขอ ดู ดออูดู มือ มออือมือ ชูใจ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ มี มออีมี อะไร ออะอะ รอไอไร อะไร ใน นอไอใน มือ มออือมือ ชูใจ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ ชูใจ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ แบ บอแอแบ มือ มออือมือ มานี มออามา นออีนี มานี แล ลอแอแล ดู ดออูดู มือ มออือมือ ชูใจ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ ชูใจ กำมือ ชูใจ กำอะไรในมือ มานีขอดูมือชูใจ มีอะไรในมือชูใจ ชูใจแบมือ มานีแลดูมือชูใจ